อันตรายจากการเก็บเมือกหอยทากมาใช้เอง เพื่อบำรุงหน้า อาจถึงแก่ชีวิตได้ สาวๆแทบจะทุกคนอยากมีใบหน้าดูสวยเต่งตึงอ่อนเยาว์ ผิวพรรณสดใสเยาว์วัย จึงสรรหาสารพัดวิธีมาบำรุงผิวหน้าและผิวกาย แต่รู้หรือไม่ว่าสิ่งที่เราเอามาบำรุงผิวนั้น บางอย่างอาจจะทำให้เราถึงตายได้ วันนี้ทางทีมงาน The Story จึงอยากจะนำเสนอ อันตรายจากการเก็บเมือกหอยทากมาใช้เอง เพื่อบำรุงหน้า อาจถึงแก่ชีวิตได้ จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกัน สวยสั่งได้จากเมือกหอยทาก แต่อันตรายถึงชีวิตได้เช่นกัน แนวคิดการบำรุงรักษาผิวพรรณด้วยเมือกหอยทาก ถูกค้นพบโดยบังเอิญของคนงานในฟาร์มเลี้ยงหอยทาก เพื่อส่งให้ร้านอาหารฝรั่งเศส เนื่องจากต้องสัมผัสกับหอยทาก และเมือกของมันอยู่เป็นประจำ จึงสังเกตพบว่า รอยแผลบริเวณมือที่เกิดขึ้น ระหว่างการทำงานหายได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังมีผิวพรรณที่ดูกระชับและเนียนนุ่มขึ้น เป็นเหตุนำไปสู่ข้อสงสัย และเกิดเป็นงานวิจัย สรรพคุณของสารในเมือกหอยทากในเวลาต่อมา และจากรายงานผลการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ พิสูจน์ให้เห็นว่า เมือกในหอยทากมีสารสำคัญช่วยบำรุงผิวหลายชนิด สารสำคัญในการบำรุงผิวที่ได้จากเมือกหอยทาก ตัวอย่างเช่น สารชีวโมเลกุลที่มีประโยชน์ โปรตีนที่มีคุณสมบัติในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆ รวมทั้งแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิว มีสารโอลิโกไฮยาลูรอนิกแอซิด ช่วยลดเลือนริ้วรอย และเพิ่มความเต่งตึงของผิว การเก็บเมือกหอยทากมาใช้เอง ค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงสูง ที่จะได้รับอันตรายจากเมือกหอยทาก ตัวอย่างเช่น เชื้อก่อโรคและหนอนพยาธิ อาจเสี่ยงต่อการติดเชื้อ มีอาการแพ้ การอักเสบของผิวหน้า ปัจจุบันได้มีครีมบำรุงผิวต่างๆ นำเมือกหอยทากมาเป็นจุดขาย สาวๆต้องระวัง เพราะหอยทากที่นำมาใช้ในกระบวนการการผลิต ควรนำมาจากฟาร์มที่มีมาตรฐาน สะอาดปราศจากเชื้อโรค และควรทดสอบผลิตภัณฑ์กับผิวหนังบริเวณหลังใบหู ก่อนนำไปใช้จริงกับผิวหน้า เพราะสภาพมีความอ่อนโยนใกล้เคียงกัน หากเกิดอาการแพ้ จะไม่ทิ้งร่องรอยให้เสียโฉม อย่ากระหายความสวยโดยประมาท อยากสวยต้องระวังด้วยเช่นกัน